นักเรียนดูข้อนี้นะยากกว่าข้อตะกี้นิดนึงก็คือสอง x กำลังสอง แล้วก็ตามด้วยบวก เจ็ด x นะแล้วก็ลบสี่นี่จะเห็นว่ามีตัวเลขข้างหน้า x กำลังสองอยู่ส่วนข้อตะกี้ไม่มีใช่ไหม อ่าเรามีช้อยให้ให้เลือกด้วยนะ ช้อยก็คือ เอ่อช้อยก็คือตัวนี้ หนึ่งส่วนสอง แล้วก็ สี่อันนี้นะ อ่าไม่ต้องใส่วงเล็บก็ได้เพราะมันมันมันเป็นคำตอบแล้ว นี่เท่ากับศูนย์นะอ่าโทษทีลืมไปอันนี้เป็นลบหนึ่งส่วนสองแล้วก็อะไร ลบสี่ แล้วก็ลบหนึ่งส่วนสอง สี่แล้วก็หนึ่งส่วนสองลบสี่ เนี่ยคำตอบก็ก็จะเป็นอย่างนี้แหละตอนนี้ถ้าเกิดคนที่ไม่มีเทคนิคในการหาคำตอบเนี่ยก็จะต้องมานั่งทำตัวนี้แล้วมันจะเสียเวลา เอ่อตอนที่ ไปสอบมหาลัยเนี่ยเขาจะมีเทคนิคต่างๆที่ ที่สามารถหาคำตอบได้รวดเร็วและถูกต้องด้วยอ่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ เอ่อสามารถหาคำตอบได้ได้รวดเร็วอ่าเรามาดูนะ เอ่ออันดับแรกเลยเรามาดูตัว ตัวเลขก่อนตัวเลขเห็นว่ากคงเหมือนกันหมดเลยใช่ไหม เหมือนเพียงแต่เครื่องหมายมันต่างกัน งั้นเอ่อเรามาดูตัวนี้ตัวหลังเลยตัวหลังคืออะไร ลบสี่ใช่ไหมลบสี่เนี่ยเวลาแยกเวลาแยกแล้วเนี่ยก็จะเป็นลบตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งถูกไหม ลบตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบเนี่ยก็จะเป็นลบตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งเหมือนกัน เอ่อข้อไหนที่เป็นบวกทั้งคู่อย่างเงี้ยอันนี้ก็ตัดทิ้ง อันนี้ลบทั้งคู่ก็ตัดทิ้งก็จะเหลือสองกรณีที่เป็นบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่ง ตอนนี้ไอ้สองกรณีนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าอันไหนถูกกันแน่ เอ่อเราจะต้องเอาตัวใดตัวหนึ่งขึ้นไปแทน เอ่อสำหรับข้อนี้ต้องเอาเอาข้อคอควายที่เป็นสี่เนี่ยขึ้นไปแทนเราอย่าเอาติดลบขึ้นไปแทนแล้วมันยุ่งยาก เออถ้าเกิดคอควายแทนแล้วปรากฏว่าคำตอบผิดก็แสดงว่างองูถูกเออมันต้องถูกข้อหนึ่งผิดข้อหนึ่งถูกไหม อ่าเราสี่ขึ้นไปแทน สี่สี่ยกกำลังสองไปเท่าไหร่ สิบหกสิบหกสิบหกคูณสองได้ สามสองอ่านได้หนึ่งตัวแล้วนะต่อไปสี่แทนสี่คูณเจ็ดได้อะไร สี่เจ็ด สี่เจ็ดยี่แปด ใช่ไหมสี่เจ็ดยี่แปด เป็นบวกยี่แปด แล้วก็ลบสี่ได้ไหมนี่ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้เพราะนั้นข้ององูถูก ใช่ไหม งองูถูก ก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่าบางคนสงสัยว่าถูกจริงหรือเปล่าลองเราเราลองพิสูจน์ดูดิ โดยเอาลบสี่ไปแทน
ถ้าไม่ต้องแทนลบสี่มีเครื่องหมาย
เออบางคนอาจจะดูเครื่องหมายเอาก็ได้แต่นี้เพื่อความแน่นอนเพื่อความชัวร์เราก็ลองแทนดูอ่าเดี๋ยวลองเอาลบสี่แทนนี้บางทีอาจจะ อาจจะพลาดก็ได้ เอ่อลบสี่ลบสี่ยกกำลังสองลบสี่ยกกำลังสองคือลบสี่คูณลบสี่ได้แหละ ไม่ไม่ติดลบสิเอ่อลบสี่คูณลบสี่ได้สิบหกสิบหกคูณสองได้ สามสองอ่ะได้หนึ่งตัวแล้วนะต่อไปลบสี่คูณเจ็ดได้ ลบยี่แปดลบยี่แปด แล้วก็ตามด้วยลบสี่ตัวหนึ่งเพราะเพราะว่ามันยังมีลบสี่อยู่ อันนี้ได้ศูนย์ไหม ได้เพราะว่าลบยี่แปดกับลบสี่เนี่ยรวมกันได้เพราะเป็นตระกูลเดียวกัน ก็เป็นลบสามสองอันนี้ก็สามสองสามสองลบสามสองก็เป็นศูนย์ อ่าพิสูจน์แล้วข้อนี้ถูกจริงๆนี่นะ อ่าตอนนี้ต่อไปเรามาดูโจทย์ที่เป็น เอ่อสมการกำลังสองที่เป็นผลต่างกำลังสองนะ ดูดิ เอาดูเริ่มข้อนี้เลย ข้อนี้ก็คือ เอาเก้านะเก้า x กำลังสองลบอะไรดี ลบสี่เท่ากับศูนย์นะ อ่าเรามีช้อยให้เลือกเหมือนเดิม นี่ก็เป็นสามส่วนสอง บวกลบ แล้วก็บวกลบสองส่วนสาม แล้วก็อะไรอีก แล้วก็สองส่วนสามแล้วก็ลบสองส่วนสาม เรามีช้อยให้เลือกสี่ช้อยนะ อ่ะตอนนี้เรามาดู เรามาดูตัวนี้ เอ่อการการที่จะหาคำตอบของ สมการผลต่างกำลังสองเนี่ยเราจะต้องทำแต่ละชุดให้เป็นกำลังสองอย่างเก้านี้ก็ทำเป็น สามกำลังสองอ่ะคิด คิดออกมาเลยก็ได้หรือคิดในใจก็ได้นี่ก็สองกำลังสองสรุปแล้วคำตอบนี้จะมีสามกับสอง เพราะเดี๋ยวเวลาเราทำเป็นสองเล็บแล้วมันจะมีสามกับสองเอ่อทุกข้อก็จะเป็นสามสองหมด สามสองสองสามเนี่ยหมดเลย ตอนนี้อันดับแรกเลยที่เราจะต้องมาพิจารณาก็คือว่า ลบสี่ อ่าลบสี่นี่ ลบสี่นี่ก็จะเป็น เอ่อเวลาแยกตัวประกอบแล้วจะเป็นบวกตัวหนึ่งแล้วก็ลบตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบจะมีสองตอบคือเป็นบวกตัวหนึ่งแล้วก็ลบตัวหนึ่ง ไอ้กอคอกับงอนี่ตัดทิ้งเลยมันมีมันมีคำตอบเดียว ตอนนี้เรามาดูว่าตัวไหนถูก อ่ะก็ตรวจสอบได้ง่ายเลยนี่ สี่ตัวเนี้ย มันมันมันลบกับ ตัวนี้ใช่ไหม ลบกับตัวหน้าเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องมีการย้ายไปก่อน ย้ายไปก่อนใช่ไหม ย้ายไปก็จะเป็นตัว ตัวเศษตัวบน ตัวบนแล้วก็ไอ้สามตัวนี้สามยกกำลังสองตัวนี้ก็ย้ายไปที่หลังเพราะมันมันคูณใช่ไหม อ่าสรุปง่ายๆคือว่าสองไปก่อนแล้วสามตามลงมาก็จะกลายเป็นสองส่วนสามเพราะสองมาก่อนแล้วก็ตามด้วยสามใช่ไหม ข้อขอไข่ถูกอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่ง อ่าตอนนี้ต่อไป ต่อไปเรามาดูข้อข้อนี้ข้อนี้นี่ ยากพอสมควรนะแต่ แต่ก็สามารถที่จะ หาคำตอบได้โดยโดย โดยคิดจากกคงเนี่ยแหละ ข้อนี้ก็เป็น x ลบสอง ยกกำลังสอง ลบ เก้านี่นะ อันนี้ก็เป็นรูปของผลต่างกำลังสองเหมือนกันโดยโดยตรงนี้นี่ เอ่อทั้งวงเล็บนี่เราเราถือว่าเป็นชุดเดียว แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่ง อ่าเรามีเรามีช้อยให้อีกช้อยให้เลือก อ่าตัวนี้ มีช้อยให้เลือกนะอันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นเจ็ด กับสิบเอ็ดอันนี้ก็เป็นอะไรดีลบเจ็ดกับ เอ่อลบสิบเอ็ดอันนี้เป็นอะไร เป็นลบเจ็ดกับ สิบเอ็ดอันนี้เป็นอะไรเจ็ดกับสิบเอ็ด เจ็ดกับลบสิบเอ็ด เอ่อก็จะเป็นทำนองนี้นะตอนนี้ เราก็มาตรวจสอบดูว่า เอ่อข้อไหนควรจะถูก เอ่อถ้าเกิดตัวหลังนี่เป็นเป็นลบลักษณะเนี้ยเวลาแยกแล้วเป็นลบตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งใช่ไหม เราก็ตัดทิ้งไปสองข้อก็คือ เอ่อก็คือกอไก่กับขอไข่ก็จะเหลือสองตัวนี้ ตอนนี้ในสองตัวนี้ เราก็ลองมาดูที่ว่าตัวไหนน่าจะถูก อันดับแรกก็คือลองแทนค่าดู ลองแทนค่าดูนะ อ่าลองแทนดูดิเอาข้อคอแทนดิอันนี้นี่ลืมลืมลบไป เอาข้อคอแทนดิ ข้อข้อคอนะ เอ่อข้อคอนี่เอาเลขอะไรแทนดีลบเจ็ดกับสิบเอ็ดเอาสิบเอ็ดแทนนะ เอ่อสิบเอ็ดแทนก็สิบเอ็ดลบสองเหลือ เหลือเท่าไหร่ เหลือเก้า เหลือเก้านะเป็นเก้ากำลังสองเก้ากำลังสองก็เป็นแปดสิบเอ็ดลบ เก้า ได้ไหม ก็ไม่ได้ ขอโทษโทษทีโทษทีเอ่อช้อย ช้อยผิดไปนิดนึง อ่าคำตอบมาใหม่นะคำตอบ อันนี้อันนี้ต้องเป็นอ่าเป็น เป็นหนึ่งกับเป็นอะไร เป็นเป็นหนึ่งกับเป็นห้า อันนี้ก็เป็นลบหนึ่งกับเป็น เอ่อเป็นหกอ่ะ อันนี้ก็เป็น ลบหนึ่ง แล้วก็ ห้าอันนี้ก็เป็นหนึ่งกับลบห้าเป็นงี้นะ อันนี้นี่ยังยังไม่ยังไม่มีคำตอบ อ่ะตอนนี้เรามาดูว่า เอ่อเราจะหาคำตอบได้ยังไง ถ้าเป็นรูปนี้นี่ เป็นรูปผลต่างกำลังสองเนี่ยนะคำตอบจะเป็นบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งแน่นอนเลยเพราะว่า ไอ้ลบเก้าเนี่ยเวลาแยกแล้วเป็น บวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นอันไหนที่ติดลบอันไหนที่ติดบวกทั้งคู่ก็ไปเลยไปก่อนอันไหนที่ลบทั้งคู่อ่ะไม่มีแล้วมีแค่นี้ เออมันจะมีคำตอบเพิ่มมาคือนี่มีหกด้วยมีมีห้ามีอะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นอันดับต่อไปจะทำไง จะทำไงก็ลองแทนค่าดู เอ่อเพื่อเพื่อความรวดเร็ว เราจะเอาตัวไหนแทนค่าก่อน เอาห้าแทนนะเอาห้าแทนเอาข้อควายแทนใช่ไหม เอาห้าแทนนี่ ห้าลบสองเป็นเท่าไหร่ เป็นสามก็เป็นสามกำลังสองได้ไหม ได้เลยก็ตอบเลยเห็นไหม เออลองแทนอย่างรวดเร็ว ได้ก็หาคำตอบได้ อันนี้ก็จบไปข้อหนึ่ง ตอนนี้เรามาดู มาดูข้อต่อไปเลยนะข้อต่อไปเลย